ไอเด็กพวกเนี่ยมันเป็นกลุ่มเด็กเรียน เขาเรียกกันว่าไอพวกกองพลอัจฉริยะ มันมีกันอยู่ห้าคน คนเนี่ยชื่อน้ำหวาน ส่วนอีกคนเนี่ยมุก ฟ้า เพลงพลอย ส่วนไอเนี่ยมันชื่อติน หรือที่เขาเรียกกันว่าไอเด็กเนิร์ด ถามว่าทำไมน่ะเหรอ ถึงได้ฉายากองพลอัจฉริยะ ก็มาโรงเรียนไม่เคยสาย ไม่เคยทำผิดกฎของเรียนเลย ส่วนเรื่องเรียนน่ะเหรอ ไม่ต้องพูดถึง ลองคิดดูนะ ตอนเข้าแถว พวกเนี่ยมันยังหนีไปเรียนกันเลย ไม่รู้จะขยันกันไปถึงไหน สงสัยอยากจะมีสองร้อย ไอ คิว กัน
เคลื่อนที่ในกรณีที่วัตถุตกแบบอิสระด้วยความเร่งคงตัวนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาเริ่มดูกันเลยค่ะ อย่างตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะเขาให้หนูหาลูกบอลว่าเคลื่อนที่ขึ้นไปสูงจากพื้นมากที่สุดเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราต้องหาคำตอบมาให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองวาดรูปกันนะคะอ่ะลองก่อนไหมอ่าเนี่ยค่ะลักษณะวัตถุเคลื่อนที่อ่า
เนี่ย ไอ้พวกสายชิว มาสายตลอด เรียนก็ไม่เก่ง แต่พวกมันเนี่ย เก่งอยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องโดดเรียนน่ะ จะเรียกว่าชำนาญเลยก็ได้นะ ห้องปกครองเนี่ย มันเข้าทุกวัน เข้าจนชิน คิดว่าเป็นบ้านหลังที่สองของพวกมันแล้วแหละ พวกมันเนี่ย มีกันอยู่สี่คน เนี่ย คนแรกอ่ะ ชื่อพลอย ลีโอ เกม และเจน
อ่ะรีบๆเดินลูกมาเร็ว วิ่งค่ะวิ่งวิ่ง
เนี่ย โดนกันอีกแล้ว
พวกเธอมาสายเหรอคะ อ่านี่วางกระเป๋าก่อนเลยลูกทำไมจึงมาสาย ยืนแถวเรียงหน้ากระดานค่ะ ใส่เสื้อไว้ในกางเกงให้เรียบร้อยค่ะ ใส่เรียบร้อยลูก กระโดดตบยี่สิบครั้ง ปฏิบัติ นับพร้อมกันนับหนึ่งสองสามปฏิบัติลูก
หนึ่ง สอง สาม
อ่ะยืนตัวตรง หายใจลึกๆ แล้วก็เอาโทรศัพท์มาให้ครูค่ะ โทรศัพท์ค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ แล้วทีหลังอย่ามาสายอีกนะลูกนะ นะคะ
โทรศัพท์เลย
โอ้ยเรา
โทรศัพท์แล้วผมไม่ไรอ่ะ
ไม่ค่ะ เพราะเราเนี่ยมาสายค่ะนะคะ ก็ต้องทำตามกฎกติกาตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ โอเคไหมคะ วันหลังอย่ามาสายนะลูกนะ ครับ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ไปเข้าเรียนเลยค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
ไปยังครับ
หมายความว่าความเร็วคงตัวนะคะ ความจริงตรงนี้เราก็เรียนมาหมดแล้วนะ
อุ้ยเพื่อนกูขี้เกียจเรียนอ่ะวันนี้โดดปะ
เออได้ที่กูไม่เรียนไม่เข้าใจว่ะแล้วมึง
เออน่าเบื่อจัดอ่ะวันเนี้ย รถมึงจอดไหนอ๋อเพื่อน
จอดไว้ที่หลังโรงน้ำแข็งได้ปะ
ไปดิ
กูอยากกระโดดว่ะ
ตอนเที่ยงเจอกันเว้ย
เออได้
เฮ้ยพวกมึงไปไหนวะ
พวกกูจะโดดเรียนอ่ะมึงไปด้วยปะ
ไปดิหน้าเมืองป่ะนั่งชิล
ได้ดีเลยเออกูไปหาอะไรกินด้วย
ไป
ได้
หน้าเมือง
ไปคุยกันอ่ะ
พวกกูจะโดดเรียนเว้ย
ไปปะ
หน้าเมือง
มึงไปด้วยปะเพื่อน
มึงเข้าใจไหมกู
ไปดิกูแบบขี้เกียจพอดีเลยอะ
ไป
เออได้ตอนเที่ยงเจอกันเพื่อน
จัด
เจอกันตอนเที่ยงเว้ย
ไป
ได้ได้
เนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยไอ้พวกเด็กเนิร์ดจะไปพักและอ่านหนังสือกัน แต่พวกสายชิวนี่แหละ จ้องแต่จะโดดเรียนอย่างเดียวเลย เนี่ยดูสิ พวกมันชวนกันไปหลังโรงอาหารอีกแล้ว เฮ้อเหนื่อยใจแทน
กินอะไรดีอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไหมอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ข้าวร้านนั้นก็น่ากินนะ
น่าสนใจน่าสนใจ
นั่นด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ยคนนั้นมันโดดเรียนกันอีกแล้ว
นี่พวกแกจะไปไหนกันอ่ะ อย่าไปสนใจพวกมันเลยพูดอะไรมันก็ไม่ได้ยินหรอก
จริงจนไปก็เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวค่อยไปบอกครูก็ได้ ไปกินข้าวก่อนดีกว่าอยู่แล้ว
เออไปไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ไปไป
ตรงนี้ไหมเพื่อน เอามึงเอาก่อนเลย เก็บ เฮ้ยช่วยกูดันหน่อยดิ
เชื่อเถอะ เดี๋ยวมันก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก พวกกลุ่มเนี่ย เตือนอะไรก็ไม่เคยฟังสักอย่างเลย เฮ้อ
เฮ้ยเพื่อนถึงแล้วไปรีบมาอะไรกินดีกว่า
เออไปมึงรีบ
เออไปไปกูหิวแล้วเนี่ยกินข้าวจะขาดแล้วเนี่ย
ได้เพื่อนนี่ร้านนี้น่ากิน
กินร้านนี้เหรอ
ร้านนี้ได้
เอาไก่กรอบสองกล่องครับ
เฮ้ยซื้อของกินเสร็จแล้วไปหาที่นั่งเงียบๆนั่งดีกว่าไป
ไปไปกูไม่เงียบเงียบ
ไหนวะแถวสะพานเหรอเออได้ไป
ไปไปไป
ดีไหมเพื่อน
ดีเพื่อน
ไปไป
วันนี้เรามีงานกลุ่มนี่เราไปทำงานกันไหม
นี่ได้ได้ไปทำที่ ซี แอล พี ไหมไม่ร้อนด้วย
ใช่ใช่รีบไปเลยไหมงานจะได้เสร็จไวๆด้วย
งั้นเดี๋ยวเราเรียกแป๊บให้นะ โอเคไหม
โอเค จะได้ไม่ร้อนด้วย
เฮ้ยถึงทั้งทีร้อนน้องเองว่าปะ
งานเสร็จกันแล้วยังอ่ะ ใช่ใช่เสร็จแล้ว กลับกันเลยไหม
กลับเลยดีกว่า
มีโดดตั้งนานแล้วนะ
เออ
เออ
จริง
ดูนี่ถ้าแบบนี้โดดตั้งนานแล้ว
จริงเพื่อน
ที่ดีๆแบบนี้
นี่ใจครูจะเห็นปะเนี่ย
กลัวอะไรวะ
เฮ้ยไม่มีหรอก
ครูไม่น่ามาเพื่อนหน้ามือเลยนะเว้ย
มาไกลขนาดนี้แหละ
ลุงกินหมดยังวะ
หมดแล้ว
นั่นพวกที่โดดเรียนนี่
ไปทิ้งไหนหมดแล้วเนี่ยทิ้งไหนโอ้ก็นี่ไง
เฮ้ยทิ้งแบบนี้เลยเหรอ
อ้าวไม่กล้าหนาลองดูเชื่อกูเนี่ยเนี่ยนะ
เชื่ออะไรอ่ะ
มันจะดีเหรอเพื่อน
เอาลองดิ
เฮ้ยเขาทิ้งขยะลงแม่น้ำอ่ะ
รู้ไหม เดี๋ยวมันจะมีผลเสียตามมานะ
นี่พวกนาย ทำไมทิ้งขยะลงแม่น้ำแบบนี้อะ
เฮ้ยแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกรำคาญว่ะ
เออมายุ่งกับพวกกูทำไมวะ
เป็นสิ ถ้าเกิดมีคนทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำกันเยอะ ก็จะทำให้น้ำเน่าเสีย มีกลิ่นเหม็น อีกทั้งยังทำลายระบบนิเวศ สัตว์น้ำในบริเวณนั้นจะอยู่ไม่ได้ และยิ่งค่า บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ยิ่งสูงก็จะทำให้น้ำเน่าเสีย
แล้วค่า บี โอ ดี และค่า ซี โอ ดี ที่ไอ้เนิร์ดมันพูดหมายถึงอะไรนะหรอ โอเค ฟังนะ ค่า บี โอ ดี และค่า ซี โอ ดี เป็นค่าพารามิเตอร์ที่ใช้วัดคุณภาพของน้ำ ที่ใช้บ่งบอกถึงระดับความเน่าเสียของน้ำไงล่ะ มันเป็นการวัดปริมาณออกซิเจนที่ใช้แบคทีเรียในการย่อยสลายของสารอินทรีย์ เนี่ย แล้วถ้าทิ้งขยะลงไป ก็ทำให้น้ำสกปรก แล้วก็จะทำให้มีค่า บี โอ ดี สูง และเมื่อมีปริมาณ บี โอ ดี สูง ปริมาณออกซิเจนที่มีไว้สำหรับสัตว์น้ำก็จะยิ่งลดลง มันอาจจะเป็นภัยคุกคาม ที่มีอันตรายต่อสุขภาพหรือการดำรงชีวิตอยู่ของสัตว์น้ำ แล้วปลาและสัตว์น้ำต่างๆ ก็จะทยอยตายกันหมด นี่แหละผลเสียของการทิ้งขยะลงน้ำ
ไร้สาระว่ะ
พูด
อะไรวะเนิร์ด
พวกเนี่ยมันไม่เคยฟังอะไรหรอก พูดไปก็เท่านั้น พวกมันก็ยังทิ้งขยะลงคลองเหมือนเดิม
เฮ้ยมึงเมื่อกี้กูไปแถวสะพานมา กลิ่นเหม็นมากเลยมึง
เออจริงไม่รู้ตัวอะไรมันตายว่ะ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้มีคนเหม็นไม่ค่อยไปนั่งแถวนั้นแล้วแม่งโคตรเหม็น
โอ้ใครมันจะไปทนได้วะ
จริงเว้ย
ก็ที่พวกมึงทิ้งกันทั้งนั้นเลย
อะไรครับอะไรครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่รู้ว่ะแต่จำที่พวกเนิร์ดมันพูดได้ปะ
เออจริงว่ะ ลองไปเดินดูกันปะ
ไปดิ
เฮ้ยทำไมช่วงนี้มีแต่คนใส่แมสวะ น้ำน่าจะเหม็นแน่เลยว่ะ
เออคงเหม็นจริงแหละ
ก็เหม็นสิก็พวกเราดมมันอยู่ด้วยซ้ำเนี่ย
ระบบทางเดินหายใจจะพังกันหมดแล้วทำไงดีวะ
เห็นนั่นปะ พวกเนิร์ดมันเก็บขยะกันอยู่อะ
ไม่ใช่เรื่องของมันด้วยซ้ำ
ก็ขยะที่พวกเราทิ้งกันนี่แหละไปช่วยพวกเนิร์ดเก็บกันปะ
เออไปก็ได้
อะไรของพวกนายเนี่ย อยู่ๆก็สำนึกผิดนี้
เงียบไปเลยมาช่วยเก็บก็ดีแค่ไหนละ
จ้าขอบคุณมากนะ
รู้แล้วใช่ไหมว่าผลที่ตามมาเป็นอะไรบ้างอะทีหลังก็หัดทิ้งขยะให้เป็นที่ด้วยนะ
ครับผมครับ
เห็นไหมล่ะครับ การที่เราทิ้งขยะลงคลอง มันมีผลเสียเยอะขนาดไหน มันไม่ใช่แค่ทำลายระบบนิเวศนะครับ มันก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตประจำวันของมนุษย์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ช่วยกันรักษาระบบนิเวศนะครับ